สวัสดีจ้าซ่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้าเป็นตำกุ้งสดจ้ามื้อนี้ตามที่ขอมาเลยพริกร้อยเม็ดจ้ายังขอมี
นับเลยแม่นับเลยเด้นี่
บอกว่า หันบ่ไหวอีหลีก็ลดลงได้บ่จ้าในสู่จ้าเที่ยนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอ้ยเก้าแล้ว
เก้าสิบ สิบสองสิบสี่โอ้ยพี่จับยากล่ะสิบหกแม่นับเทละสองมาเลย
สิบแปด
ยี่สิบ
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองแม่นับสิบสามยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบจ้ะ
ยี่สิบสอง มันบ่ครบเป็นขึ้น
ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบ
<laughs> หนักได้เนี่ย หกสิบแล้ว
หกสิบเอ็ด หกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบแปดหกสิบเก้าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้า แปดสิบแปดสิบเอ็ดแปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่แปดสิบห้าแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดแปดสิบเก้า เก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบสามเก้าสิบสี่เก้าสิบห้าเก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดอีใส่เนาะเก้าสิบเก้านี่เด
เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยครบจ้ะ
้
บอกโกงจ้ะเที่ยนี่
มึงวัตถุดิบเขามีจักตัวยี่สิบสาม
ใส่เต็มที่ อาจสิมีกุ้งจ้ะนี่กุ้งสดนี่แม่เพิ่นล้างความสะอาดได้น้ำเกลือน้ำหยังบ่แม่ยิด
จ้า
กระแสความเย็นมาแล้วจ้ะนี่
นอกน้ำแข็งแล้ว
น้ำแข็งเนาะจะบ้าติโท
กินแล้วถามว่าเบิ่งมาเบิ่งนะเด้อจ้า
น่าสิว่าต้องแต่งแล้วเว้ยเบิ่งล่ะกะสีแดงเลยเต็มโคกเลยขอมากในก็จัดให้จ้ะ
ปาดอันอัน บ่แม่นบักพริกเฮา เฮาสิตำได้บ่คือหลายแท้ใส่เกลือลงไปเด้อจ้านี่
ได้ได้ได้ยังบ่เบิดแม่พริกมันสิเก้าสิบเก้ามันสิบ่พอร้อย
ใส่เกลือแล้วเด้อจ้านี่
จ้ามาตำพริกกันเลยบัดที่นี่โอ้ย โอ้ยผมมีทอดไข่พร้อมแต่มีแบบเพิ่งทอดเสร็จจ้า มื้อนี้นี่ก็ ตัดคลิปลงคลิปคำจักหน้อยจ้าเฮ็ดคลิปคำปกติเวลาสนิทลงเนาะ
จ้า
คือมื้อนี้ยังไม่มีสอบจ้าก็เลยแบบว่าเฮ็ดค่ำๆจ้าช่วงเที่ยงส่วนบ่ายมีสอบมีเรียน ได้เป็นช่วงค่ำ โอ้ยตำพริกไปเลย
กินจวดๆเลยจ้า
ร้อยเม็ดจ้านี่นับไปแล้ว
ฟ้าก็ฮ้องหึมๆอยู่ตำแล้วบ่น้อ
ฝนสิตกมาแล้วให้ดอกแม่ไม่เป็นเมนูง่ายๆจ้ะกินง่ายๆเลย
อืม โอ้เดี๋ยวเด้อเนยตำบ่แล้วง่ายปานใดเด้
เอาแม่คือเห็นหมูยอตรงนึงอยู่
จ้าแม่ทอด
โอ้ทอดเออใส่เนาะ
จ้า
กระยาจ้ะตอนนี้ก็มีแบบมีตอนนี้ก็โอเคแล้วแซ่บๆแล้ว
เน้นบักพริกจ้า <laughs> บ่ปานใดเอาใส่กระเทียมก่อน
อุ้ยตำแหลกง่ายปะเนาะ มันคือว่าปั่นเอาแม่
อุ้ยบ่ล่ะลูก
จ้าต่อไปก็ใส่กระเทียมใส่เส้นจักหน่อยได้มีด
ใส่จักหน่อยๆก่อน มันจังอันบ่ฟุ้ง แม่ขออันเวลาตำก่อนจ้ะ
จ้า ตำจักหน่อยตีใส่แห้งมือจักหน่อย
แม่น
<laughs> ออกกำลังกายแขน จ้า จ้าเรียบร้อยแล้วที่มีแม่อุ้ยเบิ่งพริกจ้าหลายขนาด
แม่น
เอามาปรุงจ้าบัดที่นี่ ก็ใส่มะเขือเทศจ้าอย่างแรก
แต่เคยได้ยินล่ะจ้าพริกร้อยเม็ดนี่แต่ยี่สิบเม็ดแม่ก็ฮู้ฮ่าฮู้ฮ่าอยู่
แต่ว่าเนยเป็นคนสู้เผ็ดจ้าบ่ฮู้ว่าสิเผ็ดบ่เมนูนี่น้องเนยมักอยู่แล้วจ้ายังไปเผ็ด โอ้เธอพริกแกถุงก่อนแม่มื้อนี่ ถือว่าถุงสองถุงเหรอแม่
จ้า <laughs> เอาพริกแพงล่ะติเนย
อืมจัดให้จ้า
<laughs>
ต่อไปก็ใส่บักนาว
อ๋อก็ต้องเยอะๆ
อู้ ฟงฟงน้ำหลายแฮง
อืมเอาอัน
แม่ก็ว่าฝันเพียงให้ดีไม่
อืมยังบ่อยากบีบ
อืมมันสิมีเงิน
แม่ให้มันออกเอาเอง
โอเคใส่สองหน่อยมันมะกอกเนาะมีปปูปูดองเนาะ
มันจั่งได้ใส่หลาย จ้าขาดบักกอกโอ้ปูดองมีอยู่เด้เนย
บอกอ๋อบ่ต้องใส่ดอกพุ่นเด้
อืม
บ่ต้องใส่ดอกมีแม่กินแต่กุ้งนี่แหละเฮาดีแล้ว
อยู่ในอันอันนั้นเรามีอยู่ อยู่ในนี่มีอยู่
ตอนนี้เริ่มแล้วจ้า ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว
มัน มันมันมีของอันข้าวใส่สองหน่วยก่อนจ้า
ต้องฟ้าวเฮ็ดจักหน่อยจ้าสีสันสิบ่งามพอตอนกลางวันกลางวันปานใดจ้าเพราะมันมืดมันเลยแบบว่าอับจักหน่อย
นานมีปู
อ่าปูใส่เลยก็ได้แม่อ่า
เพราะว่ามันแม่ดองใส่ในนี่
จ้าใส่เลยเป็นคนมักสไตล์บ้านจั่งซี้นี่ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องครัวเนยพร้อมจ้าเป็นกำลังใจทางช่องหลายหลาย มีคนเบิ่งนี่ก็ดีใจจ้ามีแรงกำลังใจเฮ็ดต่อไปจ้า ต่อไปก็ใส่น้ำตาลปี๊บบัดทีนี้
เอ้าใส่แนวขวดเนาะ
โอ้ จะใส่หลายได้แม่น้ำตาลปี๊บได้ของดีจ้ามื้อนี้
<laughs>
บุ้ย
ใส่จักหน่อย
ลืมลืมว่าพริกหลายแต่สิว่าแม่บ่ใส่หลายโพดบอกว่าซั่น
บ่ใส่หลายบ่ได้เดี๋ยวเด้อจ้าเฮ็ดอันนี้ให้ละลายจักหน่อยก่อน
เป็นเมนูที่มักจ้าอาจสิกินดูช่วงหนึ่งแต่ว่าช่วงนี้บ่ได้กินโดนแล้วแม่เนาะแม่นบ่
อืม
ส่วนมากสิเฮ็ดแนวอีสานอีหลีจ้าเลยบ่ค่อยได้กินกุ้งสดปานใด
อยากคักๆอีหลีพุ่นล่ะติลูก
แม่น จ้าต่อไปก็ใส่น้ำปลา เซ็ตลงไปเลย ต่อด้วยผงชูรสโอ้น้ำกระเทียมดองก็ได้อะกระเทียมดอง
เดี๋ยว <laughs> น้ำมันจังเป็นน้ำจ้า
โอ้
อืมพอแล้ว
อ่ะพอแล้วจ้าต่อไปก็ใส่ผงชูรสเลยผงนัวผงชูรสของเรา นี่ได้ไม่เย็ดแม่แม่ไปใส่แม่เตรียมมาแล้ว
เอ้า <laughs> มันบังตัวนี่
แม่หาอยู่จ้า
<laughs>
ผงนัวที่มีแม่ของนัวที่
โอ้ยขอใส่หลายๆจักหน่อยเด้อนี่
มันหลายต้องใส่หลายจ้า
แม่น
อืม สีสันได้จ้า มาแต่สีพริกแดงจั๊วะเลย
แม่สิซิมน้ำปรุง
จ้าต่อไปก็ใส่กุ้งว่าใส่กุ้งกับแม่กุ้งก่อนเนาะใส่กุ้งเลยใส่กุ้ง
ใส่กุ้งอุ้ยเนยแม่ซิมมึงล่ะนัวนัว
นัวดิ
แม่น
บุ้ยคือลอยซิมเอาตก
เอา บ่เอาชิมเด้อนี่เอาคือเก่า
ก็ได้เบิดนั่นละเชื้อโรคบ่เห็นดอกมันแบบบุ๊บบุ๊บบุ๊บเฮาเร็วกว่า
มันเมือดอยู่ติ
บ่ว่าเฮาเร็วกว่า
ปาดเนยเป็นแต่แซ่บคักแท้
อุ้ยเสียงรถแม่งนี่ก็ขออภัยหลายจ้าบางในอยู่ไกลถนนหนทาง รถไกลไปไกลมาเสียงดังจักหน่อยอุ้ย เบิ่งสีสันหน้าตาจ้า
แซ่บพร้อมนะเนยแม่กินมึงแล้ว
คนที่ขอมานี่ก็จัดให้จ้าพยายามที่เนยได้พอดีแม่พอโรงเรียนเฮาก็มีเนาะกุ้งก็
เข้าทางเลยคือกัน
ซื้ออยู่โรงเย็นจ้าอยู่ตลาด มีเข้าทางแนวสิ จัดให้ แล้วก็อีแมวจะกินได้บ่น้อว่าซั่นร้อยเม็ดบ่ไปมันก็บ่ได้หลายจ้า
แม่สลาดจ้าแม่หาหน่วยน้อยๆ
ความหมายคือมันบ่ได้หลายแบบพยายามคิดไว้แบบที่ว่าสิควรโพ
<laughs> จ้า
เพราะว่าเราใส่ถาดใหญ่บ่มีดเราใส่ถาดใหญ่เนาะมันเลยคือจั่งน้อย ที่ใส่โคกก็ไปครึ่งโคกจ้า
มึงด้วยแม่ซิมมึงเลย
ชิมชิม
ซิมกุ้งด้วยแม่
เอาอย่าบ่เห็นหน้าแม่แท้อ่ะได้แล้วอู้ใสพร้อมมื้อนี้
อืม
น้องฟางเขามุงเรียบร้อย
อืม
อืม
แซ่บจ้ะเอาไปกินเลย
จ้าเทเลยมีดมาซะนะค่ะกินกันเลยจ้าบัดที่นี่
อืม
เทเลยบัดที่นี่ มันก็สิฟ้าวจักหน่อยจ้าย่านฝนตกของย่าน ค่ำดึกโพดจ้าลงย่านลงคลิป
ป้าแซ่บคักเนย
ลงคลิปดึกโพด
ถ้าหน้าไผบ่ขอก็จะได้เฮ็ดอยู่จ้านี่
อืม ขอบคุณหลายๆจ้าที่ขอนี่ก็จัดให้จ้าตามที่ขอเลย
แซ่บคักเผ็ดคักพร้อม
จ้าไปกินกันเลยบัดที่นี่
ไปจัดผักสวัสดีจ้า กินตำกุ้งสดพริกลอยหน่วยน้ำกันเด้อ
คือว่าคอยแท้แม่ เพื่อนค่อยๆแท้
สมินถามข่าวให้เด้อจ้ามื้ออื่น
อันนี้อภัยไปแสดงว่าอาการหนักจ้ะอีแม่มันกินเผ็ด
อืมแต่มันแสบคักเลยเนย
แป๊บนึงเอาซ้อนกัน
มันเข้มข้นคัก
อีแม่กินก่อนเลยจ้ะอีแม่เป็นซิมก่อน
อดบ่ไหว
สดก่อน เผ็ดเผ็ดเลยมื้อนี้
อืม
โอ้ยอึ๊บ หวัดดีจ้ามาจามกินน้ำกันจ้าบัดที่นี่ อืม แหลกใส่กุ้งก่อนเลย
น้ำมันไม่ไง ได้การเลย
จ้าใคร ใครอะไรก็อยากอยากไปซื้อเฮ็ดตามได้จ้าเมนูสิง่ายๆเลยมากินน้ำกันจ้า
แซ่บคัก
อืม
พอดีแล้วไหม
อืม
มันถึงรสถึง ถึงพริกถึงขิงอีดีว่ะ กินกุ้งก่อนนะกินตำหุ่งเดี๋ยวเห็นแต่กุ้ง
แซ่บแห้งจ้าเผ็ดเลยจ้ะ เดี๋ยวนี้คือกินน้ำบ่ได้จ้ะเผ็ด มันจะเพิ่มความเผ็ดจากกินน้ำ
ขอสดก่อน
อืม จะสดมาแนะนำ เผ็ด ตื่นได้จ้ะกินทั้งเสียไป
นัวจ้ะ
อืม บางคนว่ามักเผ็ดนี่คงสิบ่มักปานใดมาไม่น้อยเนาะ
แม่น
แต่บ่ได้มักเผ็ดๆอย่างน้อยจะกินเลย
ท้อง ท้องบ่ดีกินบ่ได้จ้ะนี่ ปาดเลย
อืม จับ ขนาดน้อยเป็นคนมักเผ็ดจ้ะ เนยยังคิดว่ามันเผ็ดอยู่ คือคนสิว่าแบบแบบบ่ค่อยมักเผ็ดเนาะ
อืม
อืม ครับ บักเขือจากแงะเลย
อืม
กินยังกินกล้วยกินยังเลยไม่แม่ กินกับมันสิ ครับ
สูเจขาดเลยแม่
สุดยอด ใช่ว่าคลิปนี้ต้องคำมามีแม่
ที่สุดได้กินน้ำมันจ้ะ
ในปากกากินน้ำจ้ะเผ็ด
สู่มือบ่ได้ อืม กินได้หลายคนนี่ครับเนาะ
อืม มาจากยิ้มกันจากที่ว่างเหลือเยอะมันเนี่ย ใจพักเนาะยังพักก่อน อืมนุ่มบอกว่าพักยังพักพักยังไงก่อน
บอกบ่ได้แล้วตอนนี้ <laughs> ผักกาดขาวจ้ะ
ตัวผู้จ้ะกับมะเขือ เอา อยู่ในเคียงนี่เอาพริกออกจากเผ็ดปวด
อืม
กับ อืม คือว่ารวมๆคือโอเคจ้ะความนัวความหยังมันได้อยู่
เนาะ
แม่น คำแรกไม่กินไปคือแบบอือหือบ่เคยกินเผ็ดผักบัดนี้จ้ะบ่เคยพริกหลายบัดนี้เนาะ
มันนัวได้กันเลยเนาะ ความเปรี้ยว
อืม
ของน้ำสองลูกจ้ะพอดี แต่ว่าแม่บ่ได้บีบเด้
ต้องฟังคงใบเกียมจ่าเมนูนี่บ่ได้เลยเดี๋ยวท้องเสีย
บ่เอิ่นเลย ของมุงแล้วแอะแอะอยู่
แต่ว่ามากินหมูยอไปเลยจ้ะ กินทอดหมูยอ จำน้ำก่อน
อืม มันกินทั้งไห่เลยนะ
อืมยังไม่ให้ ยังสูอยู่
อ๋อ
ยังไงอ่ะ น้าเขาไม่ถ่ายเนาะ
เนาะ
อืม ไม่ไหวแหละจ้าเพชรแห้ง แต่ให้มาคีมันสีกับขอไว้เลยจ้านี่กับจัดจ่ายให้แต่ว่าขอลดพริกลงจักหน่อย
<laughs> ต่อแสบอีดีแล้วนะ
จ้า
ถ้าฟองดีนี่โหสุดยอดเลย
อืม
ขออีกพูละคำให้เฮานี่ตัวสุดท้าย
อืม อืม
อืม
หมดแล้วครับ น้ำใจแม่ใจเท่านี้เพิ่งกินนะสดน้ำ
นัว
จากคลิปนี้ก็พอสมควรหลังจากนี้ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง เผยเพื่อเป็นกำลังใจห้ามต้องห่วงเลยจ้ะ
อื้อหือ
คลิปนี้ก็มากดไลค์ใจกดแชร์จ้าจะยิ้มหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ โหสุดยอดเลย
เหงื่อสดนะจ้ะสุดยอดเมนูนี่บ๊ายบาย
เยี่ยม